สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยได้ปลาทูตัวใหญ่ๆมาพี่น้องอันนี้ตัวนี้แม่ใหญ่จอยก็ได้หักเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเป็น การกินง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องหักครึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะพี่น้องจ๋าเมี่ยงปลาทูพี่น้องมีเส้นหมี่นะคะเนาะเส้นหมี่ผัดมีขนมจีนพี่น้องแล้วก็มีผักกาดอันผักอิหยังก่อนนี่เขาเอิ้นว่าผักสลัดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักกาดพี่น้อง น้ำจิ้มมี2แบบจ้ะอันนี้ซีฟู้ดนะคะเนาะอันนี้เป็นน้ำจิ้มรสชาติที่สำหรับเด็กน้อยกินได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเด็กกินได้เนาะค่ะเนาะ มากินนำกันพี่น้องจ๋าแม่ใหญ่จอยก็ได้ทอดปลาทูตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องบี้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็สิต้องใส่มือเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเนาะจอยก็สิใส่มือเด้อจ้า ขออนุญาตใส่มือใส่ปลาทูลงไป เมนูนี่ก็ ลุยๆเนาะพี่น้องเนาะลุยอีกแล้วลุยอีกแล้ว ก็สิใส่เส้นอันนี้ลงไปเนาะเส้นหมี่ผัดนี่พี่น้อง แล้วก็ ขอลองซีฟู้ดก่อน ซีฟู้ดใส่ลงไปพี่น้องนี่จ้ะ ห่อบัดที่นี่ห่อ ตามด้วยใบสะระแหน่ ระวังก้างเนาะ ระวังก้าง ปลาทูมันคัก มันตัวใหญ่มันก็เลยมันพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันแล้วก็นัว ขนมจีนบ้างมาที่นี่พี่น้อง ใส่โอ้ย <laughs> เหี่ยเบิดแล้วพี่น้องจ้า ลุยแม่ยายจอยลุยบัดที่นี่ ลองน้ำจิ้มที่เป็นอันนี้ก่อนพี่น้อง น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไส้ถั่วนะพี่น้อง อร่อย แซ่บแบบสองรสชาติพี่น้อง อันนี้ก็จะเผ็ดเปรี้ยวอันนี้ก็จะออกหวาน พี่น้อง บี้พี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่ๆปลาทู พูดถึงเรื่องผักนี่แม่ยายจอยกิน ได้เบิดพี่น้อง ผสมกันเบิ่ง บ่ต้องห่อก็ได้พี่น้อง กินแบบนี้ไปเลย ตัวใหญ่คัก ห่อมันกินยากพี่น้อง ขนมจีนตามไปนำก้นเอา กินปลามันดีอยู่แล้วพี่น้อง ลุยเลยพี่น้อง ลุย ขนมกินแก้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าเผ็ดบ่มาก น้ำจิ้ม ถ้าแม่ใหญ่จอยตำเองอะ เผ็ด เผ็ด ว่าอันนี้ นี่แม่ใหญ่จอยซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาแล้วเราก็ ปลาทูแล้วก็มาทอด มาทอดเอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ ที่ให้เกียรติรับชมคลิปแม่ใหญ่จอยจนจบเด้อค่ะเด้อ พี่น้องผิดพลาดประการใดแม่ใหญ่จอยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆจ้าเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า